ยิ่งมองยิ่งดูยิ่งขัดตาบางครั้งกระดูกมันกลับมาบางครั้งก็บ้าของบ้าของบ้าของบ้ากูรักอยู่ผมก็มีมุมที่ดูดีไม่ต้องให้ไปถึงเกาหลีผมก็มีดีที่ข้างในรู้ไหมกูรักอยู่คงไม่ต้องแอบไปเล่นยาไม่เคยทำตัวเป็นปัญหาผมมีศรัทธาในเสียงดนตรีไว้ อย่าเพียงแค่มองแล้วเธอก็ตัดสินกันแค่เพียงรู้กัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนี่คือรายการไทยของเกมมิ่งกับผม TheThaiGamer นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่เอก HEART ROCKER นะครับ นะครับ
ไม่อยากตื่นเลยนอนต่อได้ปะเนี่ยเฮ้ยขึ้นไปนอนก็ไม่ได้เอ้ย
พี่ HEART ROCKER นอนไม่หลับนะครับ ก็ ช่วยบอกนะครับ ทำไมถึงว่าพี่นอนไม่หลับนะครับช่วยบอกนะครับ
อีแม่งไม่ปิดประตูเหรอ ประตูเนี่ยมันหัดปิดบ้างไม่ได้หรือไงวะฮะมียาพิษปะเนี่ย
แล้วพี่จะเอายาพิษไปฆ่าใครครับ
ทอม
โทษทีนะครับยาพิษไม่มีแต่มียาพิษบอดี้แสลมอย่างเดียวครับ
แต่ก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยทำให้รู้ไม่เคยทำให้เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดที่จริงก็คือยาพิษทำลายชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าคิดหรือเปล่า ว่ามีใครเขา
พี่เอกจะพูด อะไรกับท่านผู้ชมก่อนไปบ้างครับผมจะปิดคลิปแล้ว
เจอปืน See you again yesterday สวัสดีครับ